ครับสวัสดีครับ อ่าตอนนี้อยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นะครับศาลปู่พญาเต่านะครับ
ครับผมเด้อ
อ่าซึ่งวันนี้นะครับก็มากับทีมงานนะครับมาวิน
บางเกียรติครับเป็นยังไงบ้าง
channel นะครับ แล้วก็หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับเบาเขียดนะครับเบาแบงค์นะครับ อ่ามาทำอะไรนะครับ มาทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าที่นี่นะครับในป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะรกมากนะครับทำให้อ่ามีใบไม้นะครับ หรือว่าฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ย อ่า
ที่ผลิต
มันรกตามศาลนะครับ ก็เลยต้องนะครับมาทำความสะอาดนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับ คุณพี่พรทิพย์กัสเซอร์นะครับ ที่มอบ เครื่องไหว้นะครับ อะไรต่างๆนะครับมามาให้นะครับคราวนี้ก็จะเอามา <coughs> นะครับ เพื่ออาจจะขอโชคนะครับ ขอลาภ ที่ศาลปู่พญาเต่าด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะไปเตรียมของเตรียมอะไรนะครับ ก็ตอนนี้ก็
กินเขาอยู่ไม่น้ำซี่บ่เดี๋ยว
ค่อนข้างจะ นะครับแดดค่อนข้างจะร้อนมากนะครับ อากาศร้อนมากนะครับ ตอนนี้ สี่สิบห้า องศานะครับ เอ้ยไม่ใช่ สี่สิบสอง องศานะครับ วันนี้รู้สึกว่าค่อนข้างจะร้อน กว่าทุกวันเลยครับ ทุกวัน ที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด องศานะครับ แต่วันนี้ สี่สิบสอง องศาคือร้อนมากนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับ เพราะว่า นะครับตอนกลางคืนนะครับ เห็นเม้นต์นะครับ หลายๆ หลายๆ
ให้บางเกียรตินะครับ
คอมเมนต์เลยนะครับ ว่า ทำไมไม่ทำความสะอาดศาลปู่นู่นนี่นั่นบ้างนะครับ ก็ ก็อย่างที่ นะครับหนุ่มอาร์มเคยพูดนะครับ เพราะว่า ตอนกลางคืนนะครับ ทางคนแก่นะครับ คนที่คนเฒ่าคนแก่นะครับเขาไม่ให้ทำความสะอาด นะครับ ตอนตอนเวลากลางคืนเหมือนเป็นความเชื่อนะครับ <coughs> เหมือนเราจะปัดกวาดสิ่งอ่า อะไรสิ่งที่มันดีที่ที่มันอยู่ในบ้านสิ่งเนี่ยออกไปนะครับ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า อ่าเขาไม่ให้ทำความสะอาดตอนกลางกลางคืนนะครับ ก็เลยต้องมาทำคลิปนะครับทำความสะอาดตอนกลางวันนะครับ โอเคครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียม นะครับ อุปกรณ์นะครับ เพื่อมาทำความสะอาดโอเคครับไปครับ โอเคครับ
ตาม
ตอนนี้เราก็ นะครับได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลปู่พญาเต่านะครับ ก็ดูบริเวณรอบๆนะครับ โอ้โหค่อนข้างที่จะรกมากนะครับ <coughs> ก็ขอบคุณนะครับพี่นะครับพรทิพย์กัสเซอร์นะครับที่ มอบนะครับเครื่องไหว้นะครับ แล้วก็ ขอโชคขอลาภด้วยนะครับ ก็มีวันนี้ก็จะมีจุดนะครับประทัดนะครับ ก็จะมี การดูเลขประทัดนะครับ ก็ขอให้ปังๆรวยๆนะครับวันนี้ก็มาขอโชคขอลาภปู่ด้วยนะครับ ก็ให้ปู่นะครับ ให้สามตัวตรงๆเลยนะครับ ให้เข้าเต็มๆเลยนะครับ โอเคครับ สาธุนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม โอ้รกมากนะครับ <coughs> นี่ครับก็คือ ของที่มา ไหว้ปู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่า นะครับใครมาไหว้บ้างนะครับ ก็ รกมากครับนะครับ ก็จะมีพวกใบไม้นะครับ ต่างๆนะครับ นะครับ พออยู่ในป่านะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็ทำความสะอาดได้เท่าที่ทำได้นะครับ แต่วันนี้ก็ ก็จะมาทำเออก็จะทำความสะอาดให้ได้เยอะที่สุดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปตั้งกล้องนะครับ โอเค โอเคครับ ไปกันเลยครับ เป็นว่าบ่ให้เฮ็ดความสะอาดยามคืนติครับ
แมน เขาพูดแถวบ้านเฮาถือนะตั้งป้อง
เนี่ยแม่นเคยได้ยินอยู่ กวาดบ้านกวาดหยังจังซี่ก็บ่ได้กวาดยามคืนเนาะ
แมนกลางคืนก็สิบ่เป็น เขาก็ถือเนาะคนบ้านนอกเขาเนาะ สองหนึ่งครับผมสวัสดีครับ
ครับ
นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเด้อก็สิสิวายบอกก้าวปูสะก้อนเดี๋ยวจะจุดเลขประทัดกับจิกลากไปกลับเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะมื่อนี้เบ้าขีดกับมาซอยเบ้าแบ่งกับมาซอยนะครับเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าทำไมไปหาปู่ทำไมไม่ทำความสะอาดให้ปู่คือกลางคืนนี่ผมถือนะครับผมผมถือนิดนึงอยู่คือแบบว่ากลับมาขึ้นในป่าเนี่ยเพิ่นสิไปทำความสะอาดหางูเงี้ยวเกี่ยวขอผู้เฒ่าผู้ยังมาถือกันนะครับท่านผู้ชมเนาะให้เข้าใจตรงกันเด้อเดี๋ยวผมไอเรื่องทั้งวันเดี๋ยวผมจะมาทำความสะอาดแบบกลางเว้นนะครับท่านผู้ชมเนาะอ่า
แม่น
โอ้ดูแลบ่ห่าง เขาดูแลบ่ห่างอืมดีดีดีท่านผู้ชม
ดูแลลูกพี่ดีครับ
เอามือใบดาบของหันเด่น
เออ
อืม
อันนี้นี่มือแกล้งมานี่
บ่แม่น
ว่า
อืม
เออ
หอมอยู่
หอมอยู่ปฏิอ่ะนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมากราบมาไหว้บอกกล่าวไปพร้อมๆกันกับศาลปู่พญาเต่านะครับขอให้ดูไว้เป็นแนวทางวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณพี่พรทิพย์กาเซอร์นะครับผมเด้อซึ่งเพิ่นเด็กโอนตังมาเพิ่นบอกว่านุ่มอามนุ่มอามพี่อยากจะไปไหว้ปู่พญาเต่าพอดีเลยนะครับเพิ่นก็ได้มีผลหมากรากไม้ความพวงมาลัยนะครับเพิ่นบอกว่าอ่าขอโชคขอลาภให้พี่ด้วยเด้อก่อนเลขออกพนังสี่
เราก็ไป
มื้อนี้ครับ
อ่าน
จะมาจุดเลขหางประทัด อันเดียวพอเลขธูปไม่จุดเพราะว่า ผมกับทางทีมงานเฮ้ วิน
ไม่อยากซื้อยังไง
ได้ยินเดียวมั้เออแตะเลยได้ยินปะ คนลุก นะครับผมกับทางทีมงานเนี่ยก็คือว่า ได้มาจุดเลขธูปเขย่าเซียมซีตั้งแต่ตอนช่วงกลางคืนแล้วแต่วันนี้มาแบบกลางวันคือมาขอเลขประทัดโค้งสุดท้ายของปู่พญาเต่านะครับอ่า นำมาเกียรติอืมอ่ะ นั่น เป็นยังคือหายใจยากเลยเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย ถามไหมเถอะ
เจ้ากอมมาหาเดี๋ยวไม่หรอก
อ๋อ
รถ
เออจุดเลย
พี่
อืม
อ่ะมาก่อนไป
เนี่ยมันท่านพร้อม
อืม
อืม กินน้ำคือเออดีเลย
คำคำเร็วเลยเนาะ
อืม
ซื้อแบบคำเร็ว
นะครับ อ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาบอกกล่าวพร้อมๆกันนะครับกับศาลปู่พระยาเต่าเด้อเดี๋ยวเอาแพ็คเอาไม่สิบทั้งหมด บีบบีบบีบหูเลย อืม โอเคครับผมมาท่านผู้ชมครับบอกกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับผมเด้ออ่ะสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาวินบอกกล่าวพูดเลย
สาธุสาธุเด้อปู่พญาเต่าเอ้ยวันนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน channel ลุงบามคนเดิมบ่าวแพ็ก channel ป้าต้อยคนมีเซนพร้อมด้วยบ่าวเขียดบ่าวแบ่ง ก็ได้เดินทางเพื่อนำของมาเซ่นไหว้ซึ่งคุณพรทิพย์ นามสกุลกาเซอร์นะครับ
พรทิพย์กาเซอร์
คุณพรทิพย์กาเซอร์ ซึ่งได้โอนเงินมาให้กับหนุ่มอาร์มเพื่อไปซื้อของมาเซ่นไหว้ให้กับปู่พญาเต่า แล้วก็มีประทัดจากจากนัดเหรอน้องบาม
ประทัดหนึ่งพันนัดครับ
แล้วก็มีประทัดหนึ่งพันนัดเพื่อจะมาจุดถวายให้กับปู่พญาเต่าในห้วง โค้งสุดท้ายของงวดวันที่ สอง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ต้อง ขอขอบพระคุณคุณพี่
พรทิพย์
พรทิพย์กาเซอร์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มีน้ำจิตน้ำใจมอบเงิน ผ่านทางหนุ่มอาร์มเพื่อมาซื้อของเซ่นไหว้เป็นผลไม้รากไม้และของหวาน นะครับหลายสิ่งหลายหลายอย่าง ก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เมื่อนี้ ทีมงาน ทั้งสี่ช่องก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้นำของมาเซ่นไหว้ปู่พญาเต่า แล้วก็ขอโชคขอลาภนำปู่พญาเต่าโค้งสุดท้ายเพื่อจุด ประทัดถวายและขอเบิ้งเลขหางประทัดขอให้ปู่พญาเต่าดลจิตดลใจดลให้เลขไปตรงกับ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามโตตรงๆปังๆแล้วก็ขอให้ อ่าบารมีของปู่พญาเต่านำไปปกปักรักษาคุณพี พรทิพย์เนาะ
กาเซอร์
คุณพีพรทิพย์กาเซอร์ที่อยู่เมืองนอก
แม่นครับ
ให้เพิ่นได้มี ความสุขความเจริญให้เพิ่นทำธุรกิจการงานขอให้เจริญรุ่งเรืองประสบแต่ความสำเร็จให้รวยร้อยเท่าพันไทยอ่าร้อยเท่าพันเท่าที่นำไปนำเงินมาซื้อสิ่งของมาถวายปู่พญาเต่าขอให้บารมีปู่พญาเต่านำปกปักรักษาดลจิตดลใจดลให้เพิ่นได้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างและ เอฟ ซี สุขุสุคนขอได้ให้ได้พลาผลบุญนี้ นำกันสุขุสุคนพร้อมด้วยทีมงานช่อง YouTube ทั้งสี่ช่องด้วยเถิน
สาธุสาธุเด้อ บอกว่ารักษา เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นติดตามช่องทุกคนสุขุสุคนนะปูเด้อ อ่ะ เอาเขียนขึ้น เอาเขียนเอากระไปมาเขียนเอากระไปมา นะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็เดี๋ยวจะได้อ่า จุดเลขหางประทัดนะครับท่านผู้ชมมันก็คำเร็วเนาะเออ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาหางประทัดเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ
พวงมาลัยเนี่ย
เอาไปพงเอาไปพงได้ไปหอยเลย นะครับ จุดเลขหางประทัดหนึ่งพันนัดนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับ อันนี้คือเราแกะสดๆนะครับ ออกจากเตา
จากเตา
อ่ะมาแบงเก็บเก็บเก็บสิ่งขยะด้วยเด้อ เออ ไม่ได้แตะไม่ได้บายเลยเพราะว่านี่
เดินแล้ว
เดินแล้ว อ้าว ถือเป็นน้ำกันไม่ได้มีบุญ
ครับผม
อ่า
สาธุนะครับ
เจ็ดเจ็ดเลย
เฮ้ย โอ้เลขเจ็ดท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ
ปกติบ่มีด้วยนี่
ปกติไม่มีนะ เลขเจ็ดนะครับ เจ็ดนะอ่าเป็นเจ็ดดิ
โอ้เลขเจ็ด
อ่านะครับเห็นเจ็ดนะท่านผู้ชมโอเคนะ
เจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกัน
ก็ก็วิเคราะห์เอาก็แล้วกันนะครับแต่บอกแพ็คบอกว่าเห็นเห็นเจ็ด
นี่ครับ นางเก้าครับมือหนึ่ง นี่
เนี่ย
นี่ครับหนึ่ง
อืม
เต็มเลย
เออ เอ๊ะเนาะ
นี่ครับ
มาที่นี่
จุดเลย
เอาเดี๋ยวกล้องเห็นหรือเปล่าแพ็คดูดูกล้องทุกทุกกล้องดิ
ไปแล้วนะหนูบ้าน
ฮะ
เห็นหมดเลย
เห็นไหม
บ่เห็น
หันหันมาทุกกล้องเลย นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะจุด อ่าเลขหางประทัดนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะนะครับ ขออธิษฐานไปพร้อมๆกันให้เลขปังๆนะครับท่านผู้ชมนะเบาเขียดอยู่ไหนนี่ อยู่ไหนอยู่นี่ปะ
ในเนี้ย
เอา
ไอ้เจ้าอยู่ไปหุ่นกวนเลย
บ่
โอ้โห เขียนเขาบอกว่าจะไปนั่งใกล้ไว้นั่นเขียน
หาย
ได้ละ
หาย
ได้ละ
ฮะ
เป้าเขียนว่าอย่าไปนั่งใกล้ใหม่วะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ยุ ไม่เอาวิ่ง เรียบร้อยเลย
เออ
นี่นะท่านผู้ชม เออเราต้องหาส้นมันยังไงส้นมันอยู่นี่ โอเค
โอ้ใหม่เลย
เออแตกเลย ใหม่หมดเลย
ไหน
ฮะ
เดี๋ยวเด้อ
เอา เดี๋ยวอีเวอร์ ถือไว้ก่อน เอ็งตื่นเตียวอยู่เดี๋ยวนี้ โอเคได้อยู่
มันไปอยู่นี่
ได้อยู่อ่ะพี่
อืมหด เป็นเลขตัวใดเนาะ
ศูนย์สี่ห้า
แปด
กับแปดอย่างนี้
เก้าวะ
แปดเก้า
เออ
ศูนย์สี่ห้ากับแปดเก้าหรือแปดศูนย์
ศูนย์สี่ห้าแปดเก้าหรือแปดศูนย์ประมาณนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะคอยเอากล่องมาสู้มือไกลๆนะครับเพราะว่าโดนหางประทัดโดนไฟนะครับโดนไฟใหม่
อืม
เพื่อนอาจสิให้โตทีเหลียนุบาล
อืม
นะ โตที่ไฟใหม่
ถ้าว่า
นั่นคือ
ศูนย์สี่ห้าชัดเจนถ้าถ้าว่าแปดเก้ากับแปดศูนย์อ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
เออ
<coughs> ปูเอ้ย ตรงๆเลยปูเอาวินเอากล่องมาโหลดอืม
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเพราะว่าหางหางประทัดไฟไหม้เกือบหมดนะครับ
ถ้าว่าศูนย์ถ้าว่าแปดศูนย์กับแปดเก้าได้ไปมั้ย
ไม่ครับ
โอเคครับคุณผู้ชม
ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขหางประทัดนะครับ ศูนย์สี่ห้า แปดอย่างเนาะมันนี่
แต่ว่าแปดศูนย์กับแปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าป่ะครับ
อ่าบแปดศูนย์กับแปดเก่าแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นเก่านะครับเพราะว่ามันอันนี้มันอยู่สูงเนาะ
แม่นครับ
อ่าโอเคนะครับ ศูนย์สี่ห้าข้างล่างนี่จะเป็นแปดเก่า
เออแปดศูนย์
อ่ามันมีเหลืองๆอยู่ข้างล่างเนี่ยเนาะ
อืมแม่นครับ
อืม โอเคนะครับสำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ นี่ก็เพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตามนั้นนะครับไป
เป็นก่อน
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะถือกล้องมาต่อยนะครับ ไปส่องดูธูปโอ้ไม่ใช่ครับ เลขหางประทัดโอ้ยผมก็บอกผิดเลขหางประทัดที่โดนไฟไหม้เออเป้าแพงเพิ่นกำลังจับเลขหางประทัดไว้นะครับท่านผู้ชม
โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ
นี่คือ
ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับ
ศูนย์
รวยๆเฮงๆปังๆนะครับ ก็นะครับขอบคุณนะครับคุณพี่
ศูนย์สี่ห้านะครับ
พรทิพย์นะครับกัสเซอร์นะครับที่
ศูนย์สี่ห้าแล้วก็มีแปด
สนับสนุนนะครับ
ตัวสุดท้ายนี่เป็นเก้าเก้าหรือศูนย์ประมาณนี้
อของเซ่นไหว้นะครับ แล้วก็ ประทัดนะครับ แล้วก็ขนมอะไรหลาย
ศูนย์สี่ห้าแปดเก้าตัวเก้าในท้ายเลขศูนย์
ๆอย่างนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะครับ
ตัวไฟไหม้ ผู้เพิ่นอาจจะให้
โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็ก channel ก็ขอลานะครับ
ศูนย์สี่ห้า มีแปดติดทั้งนั้นเนาะ
ก็ฝากด้วยนะครับ
ไปตามนั้นนะครับ
ติด
โชคดีปังๆร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับ
ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับมาวิน channel นะครับป้าต้อยคนมีเซนส์นะครับพ่อทองแหลนะครับมาบางคนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ